สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวบอนสีอีกชนิดหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ แล้วก็เป็นบอนสีที่มีรูปทรงใบที่สวยงามมาก นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า เถรพลายนะคะ เถรพลายนะคะ ใบแรกที่เขาออกมาเขาจะออกมาทรงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นร่องเหมือนกับถ้วยนิดนึงนะคะ ตัวกระดูกใบจะเป็นสีชมพูเข้ม ถ้าออกมาใหม่ๆสีชมพูนี่จะเป็นสีชมพูจางๆนะคะ แต่พอ เลี้ยงไปได้ระยะหนึ่งที่มันเริ่มแก่ขึ้นนะคะ ใบก็จะออกแบบนี้นะคะ กระดูกจะเป็นสีชมพูเข้ม ตั้งแต่โคนไปจนถึงปลายเลยนะคะ วิ่งไปจากจุดศูนย์กลางไปถึงปลายใบหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีลายเป็นลาย เหมือนกับลายจุดลายเปรอะนะคะ สีขาว เป็นขาวอมเขียวนะคะ จะไม่ได้ขาวสว่างนะคะ แต่จะออกเป็นได้ทั้งสองแบบก็คือทั้งอมเขียวแล้วก็ ขาวสว่างนะคะ เสน่ห์ของเถรพลายเขาจะอยู่ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใบนะคะ เขาจะมีใบหลักแล้วก็ใบรองนะคะ ไม่รู้ภาษาบอนเขาเรียกใบอะไรนะคะ ใบที่สองนี่ แต่ว่าพี่เรียกใบรองนะคะ นี่ก็คือ พอเขาแตกใบออกมานะคะ ตั้งแต่ชูก้านมาเลย เขาจะมีใบรองใบเล็กๆออกมาด้วยนะคะ ซึ่งใบรองนี้ จะ เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมตัวนี้ตัวจิ๋วๆเนี่ย จะไม่มีสี จะเป็นสีเขียวนะคะ กระดูกใบก็จะไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ออกมาเป็นรูปทรงกลมเหมือนกับใบแรกแบบนี้นะคะ แต่ก็จะมีบ้างที่ออกมาแบบนี้ เห็นไหมคะ ก็คือใบแรกเดี๋ยวจะเป็นกลมนะคะ ใบที่สองจะออกมาเหมือนคล้ายใบโพ แต่ว่ามีสีเล็กน้อยนะคะ เริ่มมีสีเล็กน้อยนะคะ พูดง่ายๆก็คือเถรพลายเสน่ห์เขาจะอยู่ตรงที่เขาจะมีใบหลักแล้วก็ใบรองนะคะ ในก้านเดียวนะคะ ทำให้ในหนึ่งก้านของใบบอนเราจะได้ ใบที่แบบสวยงามมาสองใบนะคะอย่างนี้ดูให้ดูเคลียร์เห็นไหม นะคะ ใบหนึ่งใบสองนะคะ ซึ่งใบสองนี่ ก็จะเป็นเหมือนกับใบเบบี พอมันโตๆไปมันก็จะออกลายเหมือนกับใบหลักนะคะ นี่ใบหลักเขานะคะ หวานมากสวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นบอนสีที่ หายาก ก็ไม่เชิงหายากแบบหายากสุดๆหรอกนะคะ ก็แบบ แต่ก็ไม่ได้พบทั่วไปตามร้านบอนนะคะ นานๆก็จะมีจากฟาร์มบอนมาปล่อยสักทีหนึ่งนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ไม้แยกหน่อ พวกนี้หัวเขาจะจิ๋วๆเองนะคะ ก็คือมันเป็นหน่อเนาะหน่อจากทางร้านที่เขาแยกออกมาจากต้นหลัก ถ้าลูกค้ากะว่าจะซื้อไปเลี้ยงเพื่อเอาหัวนี่ก็ต้องใช้เวลานานนิดนึงนะคะ นี่ก็เป็นการรีวิวเถรพลายให้ดูนะคะ เป็นบอนสีชนิดหนึ่งที่สวยงามน่าสนใจแล้วก็น่าสะสมมากๆค่ะ นี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันหลังจะรีวิวตัวอื่นๆให้ดูนะคะ ตอนนี้ที่วิมานไม้มีบอนสีอยู่ทั้งหมด 24 สายพันธุ์นะคะ ก็มีแบ่งขายบ้าง บางตัว แต่บางตัวก็ไม่มีแบ่งนะคะ เพราะว่าได้มาน้อยอยู่ก็เก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ เพราะว่าเราเน้นการสะสม ไม่ได้เน้นขายนะคะ ที่ขายก็คือแบ่งตัวที่เราสามารถขยายได้ แล้วก็เรามีเยอะประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนจะปิดคลิปวิดีโอขอจะแพนไปให้ดูทั้งหมดที่มีนะคะ ค่ะนี่เป็นมุมบอนนะคะ มุมบอนที่อยู่หน้าบ้าน มีหมดนะคะ ตอนนี้หน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะรีวิวชนิดไหนติดตามด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพี่บัวด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ